มีบางคนสิดิ้นบ่ครับพี่น้อง เมื่อผู้ใหญ่บ้านเนาะเราบอกว่านานๆทีหรือเอกสารจักหน่อยก่อน กลัวมันหาย ซึ่งเป็นรูปโฉนดนะครับพี่น้อง สังเกตให้ดีนะครับว่าเป็นที่โฉนดอยู่ไสพี่น้องเอ้ย เออ คนบางคนสิดิ้นบ่นะครับเนาะอืม ผมว่าสิอยู่ยากแหล้ว เพราะว่าเบิ่งเบื้องต้นก็อยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะอืม ว่ามันอยู่หม่องใดกันแน่เนาะครับเนาะเออ นี่ล่ะครับ เป็นจั่งใดบุอีกทางหนึ่งนะอยู่ได้บ่บุ มัน มันบ่เป็นตาอยู่แล้วครับจักสิเจ็บหน้าเอิกแน่นหน้าเอิกบ่พู้นแหล้วเนาะครับเนาะอืม คนก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหลายนะครับ บอกว่ารื้อกลับมาจากเที่ยว ขายทิ้งให้หมด เก็บเงินสดไว้เออให้ลูกก็ได้เออมันก็ต้องไปอยู่หม้องใหม่ล่ะครับ เด็กน้อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะก็สิไปหาสร้างหาแปลงไปเรื่อยนะครับเออจั่งซั้นก็น่าสิดีเนาะครับเนาะอืม คนบางท่านก็บอกว่ารอบคอบมากเลยบอสสมกับมาอยู่นอกอยู่นาอืม นี่ล่ะเด็กน้อยเมืองนอก เขาเรียนรู้ตะน้อย หาเงินตะน้อยนะครับ ต่อสู้ชีวิต เขาก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ ดูแลตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง นี่แบบนี้เนาะครับเนาะ เอาก็ว่ากันไปครับพี่น้อง สุคนก็ต่างเขามาให้กำลังใจกันหลายนะครับเด้อ มันเห็นความรอบคอบนะครับ ของเด็กน้อยผู้หนึ่ง ซึ่งสู้มาเนาะครับ ปากกัดตีนถีบเรื่อยมา ส่วนสิมาพ้อช่องทางของชีวิตเนาะครับเนาะ บืนบกบืนบาก เฮ็ด YouTube มาตั้งแต่กี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย จักไปไสมาไสแน่แล้วเนาะอืม จนเฮ็ดให้ตัวเจ้าของมีขนาดนี้ แต่ว่าก็ผ่านอุปสรรคมาครับเด้พี่น้อง อย่างที่เฮาฮู้กันอยู่นั่นล่ะครับ ถูกเรื่องราวหยังแบบใหญ่โตอยู่เด้พี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอก แต่มันเกิดแล้ว มันสู้ สู้คักปานใดนะครับสู้ด้วยน้ำตาอีหลีนะครับ ต้องบ่มีหยังมาเอา มามือเปล่าจั่งซี้เนาะ มาสร้างของตัวเจ้าของเอง เออมาสร้าง มาแปลง จนเจ้าว่ามีอิหยังตอนนี้แล้ว ตอนนี้เฮ็ดบ้านบ่แม่นบ้านนะครับเป็นคฤหาสน์ผมว่า อืม เฮ็ดแบบสุดยอดนะครับเนาะอืม เมื่อ คนเฮาเด้อครับเด้อถูก กระทำ หรือว่า แบบ สิว่าจั่งใดล่ะครับมันบ่มีแนวเว้าเดะพี่น้องมันมันคักอยู่เดะ พี่น้องว่าสิเว้าอิหยังมันจั่งเหมาะสมล่ะครับ จนให้เจ้าของต้องมาพ้อช่องทางที่ต้องเฮ็ดทำมาหากินนะครับด้วยแนวทางบางเที่ยตัวเจ้าของบ่เคยเฮ็ดมามาพ้อช่องทางใหม่พอมาเจอแล้ว พอมา ประสบความสำเร็จแล้ว มีคน อยาก ตอนนี้นะครับก็แสดงตัวอยากให้ move on ว่า move on กลับไปกลับไปกลับไปเพราะหยัง เพราะ มีชื่อเสียง มีงาน มีเงินตอนนี้มีทุกอย่างทุกแนวแล้ว เนาะครับ อ่าแต่ว่าหม้องอื่น แสงพี่น้องกำลังดับ ดับจั่งใดครับ งานการเป็นจั่งใด องค์กรตัวเจ้าของเฮ็ดจั่งใด จนบางคนที่เว้าว่า move on move on นั่นครับ เพิ่นเว้าเองนะครับว่านี่คือช่องทางการหารายได้ของเพิ่น นะครับเพิ่นว่าเว้าไปเรื่อยๆเอง บ่มีอิหยังพะนะ ถ้าบ่มีหยังเป็นหยังคือเอาจั่งซี้มาเว้าแล้วก็เว้าตามภาษาแบบเรื่อยๆพะนะ บ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นคิดแบบใดที่ออกมาเว้าแบบนี้ เออ สุดท้าย ต้อง โดนทัวร์ลง โดนทัวร์ลงบาดเป็นไดบาดนี้รับบ่ได้นี่ครับ คนเฮาเมื่อถือคนว่ารับบ่ได้แต่ก่อนหน้านั้นบ่ผู้ใดสิว่าอิหยังก็ได้สุดท้ายจั่งซี้ล่ะครับ อืม เมื่อบ่ยอมรับความเป็นจริงเนาะครับว่าตัวเจ้าของเฮ็ดเพื่อสร้างรายได้ต้องหาเงินเห็นบ่แสดงแสดงว่า งานการมันสิมีหรือบ่มีคั่นครับพี่น้อง บ่ฮู้นะ เพราะว่าหัวหน้าก็บ่อยู่แล้วหัวหน้าก็ไปต่างประเทศต่างประเทศว่าจั่งซั้นเด้อ เออเมื่อบ่มีแล้วก็ต้องหาแนวเฮ็ดตัวครับมันก็ทุกคนก็ต้อง กินข้าวซุมื้อเนาะต้องหาเงินหาคำเด้อืมบ่ซั้นบ่โอ้ยกินกับหยังล่ะครับ อืมต้องใช้ซุมื้อเด้ แต่ งานที่เฮ็ด มันบ่มีก็ต้องหาวิธีการหรือว่าช่องทางที่ให้ตัวเจ้าของอยู่รอดได้ครับ เพิ่นก็เอามาอวดอยู่ดอกได้จักเหรียญจักเหรียญนั่นครับเพิ่นก็บอกว่าเม้นด่าเพิ่นเยอะๆจังซี่นะครับ เออก็แล้วแต่ดอกครับวิธีการหาเงินของไผของมันเนาะ มันบ่คือกันดอก เฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดไปแต่คือว่ามันดีมันถูกถ้าคนมักเนาะครับแต่ถ้าคนบ่มักเห็นบ่คันเป็นไดคัน เขาก็ด่าเขาก็ลุ่มสาปลุ่มแซงจังซี่ล่ะครับ พอ เกิดแล้วเนาะ ว่าจังซั่นจังซี่ว่าโอ้ คนเฮามันผู้ใดอยากถูกด่าดอกครับยอมรับบ่ได้สุดท้าย อืมเป็นจังไดบัดครับ มันก็อยู่บ่ได้ก็ฮ้อนแล้วบัดนี้ ว่าผู้นั้นผู้นี้เอาทัวร์ไปลงมันบ่มีดอกครับถ้าตัวเจ้าของบ่เฮ็ดเองบ่เว้าเองเนาะ เอ้ย เงึดคักอยู่ดอกเอ้า ผู้ใดอยากชื่นชมเพิ่นก็ชื่นชมไปครับผู้ใดอยากว่ากันนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดสิคิดจังไดดอกครับบ่แสดงความคิดเห็นนำดอก เพราะทุกคนก็ฮู้ดอกครับว่าสิเฮ็ดจังไดแบบใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับบางอย่างคำเว้าคำจาในสิ่งที่ตัวเจ้าของได้เว้าออกไปแล้วเนาะมัน ถูกต้องหรือบ่ถูกต้องจังได มันแม่นสิเว้าถึงไผบ่เนาะครับเนาะเออ ก็บ่ฮู้ดอกครับมันฮู้อยู่แก่ใจตัวเองนะครับที่เว้าอิหยังออกไปในสื่อโซเชียลเนาะ ส่วนผู้ใดสิ แสดงความคิดเห็นแบบใดอันนั้นก็ยอมรับกันไป ครับเพราะตัวเจ้าของก็คือว่ายอมรับอยู่แล้วครับ เออ เมื่อยอมรับอยู่แล้วก็ ก็ต้อง ว่าไปตามนั้นแหละครับ ให้ไปขอร้องให้นี่คนไปเว้านำแบบว่าดีหรือบ่ดี สิว่าจั่งใดคันพี่น้อง เมื่อตัวเจ้าของเว้าลงไปเอง บ่มีผู้ใดไป อ่าแสดงความคิดเห็นว่า ต้องบ่ต้องมาว่าข้อยเด้อหรือว่าชื่นชมข้อยแหน่ข้อยเว้าจั่งซี้ดีบ่จั่งซี้ ตัวเจ้าของเฮ็ดเองครับ สุดท้าย ถูกเอง นั่นล่ะครับ บ่มี คำใดๆสิมาเว้านะครับเนาะบ่บ่สรรหาสิมาเว้าเพิ่นสิว่าเพิ่นทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุและปัจจัยของมันเองนั่นล่ะครับ